สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารักฮักแพงครับมื้อนี้พ้อกันยามแลงๆครับ
ดีเลยสร้างหัว
บนละเวงขนาดครับมื้อนี้ มาเยี่ยมบ้านเพิ่น
กินข้าวบ้านป้าบ้านลุง
อืมมาบ้านป้าบ้านลุงอีกล่ะ หลายหม่องหลายบอนไปครับมื้อนี้แฮงอลเวงกว่ามื้อนั้นอีกเบิ่ง กำลังสิแกงอันนี้ครับแกงแกงหยังก่อนแกงแกงกิโลม
แกง บักบวบใส่ที่ลม
แกงบักบวบใส่เห็ดใส่ที่ปมครับ
แหนกที่ใส่บักบวบก่อนแล้วอีหนัง
อืม จาก
บ่า
เฮ็ดสูตรได้อีกแล้วบัดนี้ เบิ่งเอาครับ มันเฮ็ดแนวใดบัดนี้
แกงเห็ดใส่บักบวบ
เห็ดครับเห็ดเข็ม
ที่ลมกำลังสีมา
ที่ปมยังใส่ขี้อยู่ ใส่บักบวบ
ใจเย็น
ปลาใจหึ ข้างในต้มปลาครับไปเบิงเดี๋ยวพาไปเบิง ต้มปลานิลตัวใหญ่ๆนี่ครับนี่บ้านเพิ่นเนาะครัวประมาณนี้ครับนี่ครับปลานิล ต้มปลานิลตัวใหญ่
ๆบ่บ่
เต็มหม้อครับ แล้วก็สิย่างปลาเพิ่นก็สิย่างปลาอีกบ่เห็นเพิ่นว่าสิย่างปลา
พวกไง เลี้ยงหมูขี่กาอยู่บักลาไปเอาตะไคร้ป่าเนี่ย
โอ้ เบิ่งครับ เพิ่นทั้ง
ตะไคร้กับใบมะกรูด
ทั้งปลานี่แล้วก็มีขี้ปลาครับ เพิ่นว่าสิเฮ็ดแซ่บๆ
ปลาแดกอันนี้ใช่ไหม
สิเฮ็ดแนวใดล่ะจังสิแซ่บๆขี้ปลาเพิ่นสิอุ
เออปลาแดกเค็ม
ไปซื้อเอาแต่ขี้มันโพโลปลาก็ได้
เอาไม้เอาขี้
ไปซื้อตัวมาครับแต่ว่าคุ้มขอขี้ว่าซั่นได้เครื่องหลายกว่าปลาอีกขอเอาขี้
มีเยอะค่ะวะมีเยอะ
มันก็มีเยอะเนาะผู้ใดเขาก็บ่เอา อืม
โอ้ยบ่ได้ขอบ่ได้เอาขี้พิษใส่แล้วเนาะ
โอ้ยเอาก็เอาโพโลพะงาน
ไปเอาให้หรอกเขาใจเบิดเลย
อืมเขาให้เบิด
เออเบิดจ้ะ
เบิดใส่เบิดพุงเบิดกระจาดเขาซุ่มเก็บไว้เขาว่าสิเอาไว้กินแลงพวกแม่ค้าก็ได้บ่ได้กินซ้ำ
แม่แม่ค้าเข้าว่าไว้ค้าประจำเขาว่าปลาแดกมันเป็นประจำ
อืม โอ้จะขาประจำยามได้สิมา
เอาปีละเทือ
อืมเบิ่ง นี่บ้านเพิ่นเด้อครับบ่แม่นบ้านเฮาเอง เข้าบ้านเพิ่น เบิ่งครับต้มปลาสนใจ
บ้านเด้อบ้านเรา
สนใจดีต้มปลานี่ซดลวกๆจักหน่อยก็
เดี๋ยวถ้าพี่ปลาอยู่พี่เด้
เออ จักหน่อยก็ซิมได้แล้วนี่ หอมหอมมีใส่แล้วบ่ ใส่ตาปีปลาปรุงเรียบร้อยแล้วบ่นี่ ปรุงแล้วยัง
ปรุงเสร็จแล้วชิมเลย ใส่ผักกระแยงก็ได้มั้ง
ยัง
มันมีหอมอื่นอยู่ใส่อยู่บ่อย่างอื่น ใส่หอมยัง
ย่างออกย่างเข้าอยู่ครับ
ใส่ต้มปลา
ซอยกัน
ต้มใส่ผักกระแยงโลดหอมหอมปลาใส่หรอบ่ใส่แล้วหอม
ใส่
ใส่ผักกระแยงแค่นั้นล่ะ
เดี๋ยวชิมมันก่อน
นี่พอละผักกระแยง
เดี๋ยวแล้ว คือว่ามีอยู่
ใส่ มือนั่นก็หายอยู่ว่า
อืม
มือนั่นก็หายอยู่ว่าเก็บผักกระแยงมาไว้ที่แม่
คือขักนัวพอดีครับ นัวแล้วนัวแล้ว
ไปไปอาบน้ำกับพ่อไปลงดาว
นัวแล้วครับ เออเขาทา กลมกล่อมแล้ว เดี๋ยวเอาผักใส่เนาะ มันสุกง่ายครับปลานิล
ชิมหรือยัง
ฮะ
ชิมหรือยัง
ชิมแล้ว
ลงได้แล้วบอก
สมได้อยู่ เบิ่งครับ มาหอดบ้านเพิ่นแล้วพุ่น อาบน้ำอาบในก่อนหมู่เลยพุ่นไปมันนั่ง
เปลี่ยน
อืม เอาไปใส่อีกบัดนี้เขาไปอาบน้ำอีก เอาลูกชายเพิ่นไปอาบน้ำ รอแต่อิหยังก็แกงจิลมเพิ่นว่าหยังก็เฮ้ยนัวแล้วนัวแล้วโอ้ยจะหันไปทางไหนนะครับโอ้ได้ใจครับสมพอดีอำลำเลยโอ้ไปเบิ่งครับอยู่ข้างนอกเพิ่นล้างผักอยู่ผักหยังผักกะแยงบ่ตัวนั้นเอาผักกะแยงมาใส่เบิ่งเบิ่ง
ถามว่ามันนัวอะไรยัง
นัวแล้วยังวะ
ต้มต้มต้มแล้วบ่
สมได้อยู่สำหรับเขาว่าได้ล่ะว่าได้อยู่แต่ว่าคนอื่นบ่ฮู้พอดีนัวเจ้าของเลยดิเจ้าเฮ็ดจั่งใดแหน่ก่อนขี้ปลากับปลาหั่น
คนมาตุ่มก็บ่ต้องยากเขากินอย่างอื่น
สิไปหยังก็สิบ่พอบ่เป็นหมอปานใหญ่บัด
โอ้ยขี่มันพ่อ
หมอใหญ่พุ่นให้เพิ่นชิม
เออ
พอดีบ่
นัวแล้วบ่พ่อพ่ออยู่สมมาว่านัว
นัวบ่พอบ่เจ้าว่า
นัวเอาเกลือใส่อีกนัวขาดน้อยนึง
เอาบ่พอก็เติมข่อยกันว่าพอแล้วข่อย เอาขาดหน่อยหนึงก็ใส่เข้าไปขาดน้ำตาลอีกอยู่บ่จัก
แต่ว่า
ว่าหยัง
ว่าขาดหยังต้มเขาใส่หยังนี่
เอ้าก็สิใส่หยังก็ใส่ตั้งแต่อันตัวแต่ที่แน่ๆรสชาตินี่ข่อยว่ารสดีแน่นอนนะหั่น
รสดี แต่ว่าจะบ่ได้ใส่ปลาแดกมันบ่ ใส่สองอัน ใส่อีกหน่อยนึง
ใส่ตัวใดล่ะ ใส่ปลาแดกตัวใดใส่ตัวนี้บ่มันแม่นบ่ล่ะเอาใส่เข้าไป
อืม แม่น ก็ดีหน่อยนึงก็คือโจ๊กบ่ต้องใส่น้ำตาล
อืมโอ้โอ้ยอย่าสิว่าใส่น้ำตาลถอนนิดว่าก็ได้
ตะไคร้ เสียไปหลังวัดหน้าบ้านมันเอา โอเคโอเคหัวหนึ่งเด้อหัว
อืม
สองหัวใหญ่ๆ
นี่เพิ่นว่าเติมปลาแดกเอาเบิ่ง
เติมอันก็พี่นั่นก็ได้
อืม
ก็ใส่รสดีก็พอป่ะ
เอ
ค่ะใส่เท่าไหร่เนี่ยก็เลย
อ ป่นจะได้ข้าวจีแกงบ่แห้งนะเนาะ
เออไปเขาสู
ผู้หนึ่งสิแกงเดี๋ยวผู้ตำป่นบ่ทันดอกมื้ออื่นไปขุดใหม่
ดีดีเด้อประเดี๋ยวมันดีต่ำเลย
ไข่แถวๆนี้ยังมีหม้องขุดอยู่
เอาบ้านเฮาคือบ่มี
อืมล้างออกดีๆเด้อแกงจี้โป่มต้องใส่ขี้ด้วยเขาว่าถ้าบ่ใส่ขี้นี่ข้อยบ่กินเด้
แหน่นั่นน่ะใส่โหลดเข้าไปเนี่ย
อือหือ
เพื่อนี่แท้ อีหยัง
เป็นหยัง
น้ำลายบ่
พูด ถ้านี่ใส่ล่ะ
น้ำใส่
เอาใส่เอ้า
บ่บัวคือใส่หน่อยแท้ โอ้ย
ส่ำนั่นล่ะ
นั่นล่ะมันจังแสบ พี่บัวบักหลายหนึง
อืม
อ่าคือดอกขวดพักเนาะโอ้ยมาพักเนาะก็ใส่บักบัวบ่ฮะบ่บ่
หือเดี๋ยวไปเบิ่งทางกล่องครับ
ใส่ บ่ใส่ป่ามันขึ้นด้านกันแหละตัวหนึงใส่ตัวหนึง
เป็นจั่งใดแกง อิหยังใส่หยังใส่บักบวบท่านบักบวบมันสุกเร็วอยู่ดอก
ทาน ใส่ให้มันเริ่มเสีย เอามาทายเอาคุณนาย
ล้างสะอาดหรือยังเธอ
สะอาดแล้วเอาเบิ่งเอาเอง
เพิ่นใส่ขี้เรียบร้อยนี่
โอ้มันสะอาดอยู่ดอกหัวมัน
นะครับ ที่ผมเพิ่นไปขุด
ใส่พริกแล้วบ่นี่ ใส่แล้ว
อืม
ตำพริกใส่บ่ ใส่แล้ว
เอาเบิ่งจักสิว่าแม่ครัวผู้ใดแน่เอาเบิ่งรุมใส่กันเบิ่งเฮ็ดกับข้าวมันแซ่บหรือบ่แซ่บ
อืม เข้าออยกันนะเนาะ
อืม
คนละใหม่แล้วมึง
ก็โพดไป เออ
มามา
อืม
มันหลังกูจะ
ได้ยังมาเท้า
ไม่
โอ
บักหลาย้น้ำนึงเด้ หลังไรหนัง
เบิ่งครับเพิ่นได้อันนี้มาได้ครับลาดทรายมาเบิ่งให้พอเออนี่นี่ตะไคร้เอามาใส่หยัง
หลานชายอะไรลูกชาย
เอากับลานทรายเพิ่น
มาหูขี้ปลา
อืม ไอ้หมูไปไส
เขา
โอ้ เอารถเข้าจอดนี่ว่าซั่น
เธอผักกระแยงฉันไว้ไหน
ผักกระแยงอยู่ไสอีก
ไปเดี๋ยวแม่สิเอา บออีพิมพ์
อุ้ยคือคักแท้เป็นตาแซ่บขนาดเลยเบิ่งเบิ่งครับ
ผักกระแยงอยู่ในหมอมึงเอาไปใส่ปะ
นี่เบิ่ง
ละ
โอ้เบิ่ง
มอก็มองหูมันมา
เดี๋ยวขยับทางนี้ครับ
เดี๋ยว
เฮ็ดบ่คัก
ป้าหนู
ตัวที่ปมนี่
หนูลืมหัว
เบิ่งครับแกงแล้วบักหลายคือกัน เต็มหม้ออะหยะอีกแล้ว ให้ลูกกินโอ้ย คือหอบคักแท้ลูก สดลวงๆเลย ทานจะได้คือได้ใจ เมนูตัวนี้ แซ่บเพิ่นบ่นี่ สองสามเมนู
หอมจะหมอไปไง
โอ้ยนี่ก็ผักกะแยงอีกครับมา
นี่เดี๋ยวผักกระแยงเจ้าว่า
หอมเป็นหยังสิบ่หอม
เออ นี่ถังเว้ย ข่อยเห็นแล้ว
หอม บ่หอมจั่งใดเนาะ
ใส่อีกอยู่บ่ข่อยถามเจ้า ใส่ซ้ำนี่ก็หอม
ยัง ท่านน่ะสิอูขี้ปลาบ่บัดนี้
บันเฮาอยู่หน้าสมัยแห่งบ่มีหยังใส่ตัว
อืม บ่มีแนวใส่ก็ยังใส่จังแล้วคาบแล้วนั่น ตำบักหุ่งให้ยองเอาตัวก็ยังได้กินแล้วไปอยู่
หอมล่ะอีตูไข่ยังสามหยอดดูหอมเด็ดดิ
อืม หอมตัว
โอ้
โอ้
ตำแน่ผู้ใดตำเสร็จ
ไผสิตำบักหุ่งจัง แล้ว สุกแล้วบ่บัดนี้
ยัง
เตรียมผักก็สิได้แล้วนี่
สักครู่
ทางนั้นก็เตรียมอาหารนี่เมนูที่สามบ่ตัวนั้น อูขี้ปลานิล แซ่บคือเก่าอีกแล้วครับ
ไว้มองล่าง เอาไว้ข้างล่าง
เตะปิดแล้วบ่แก๊สทางไหนต้มปลาไหม
คิดแล้วบ่หำคิดเลย
ปิดในโลก กลับไปอีกเทื่อนึงบัดสิไหม้หม้ออีกเด้อเนาะ
คิดซะบ่ไม้น้ำเต็ม
โอ้ยคือฟดดีแท้ อื้อเป็นตาแซ่บขนาดนี้ หอมหอม บักบวบบ้านเฮาคือ กินบักบวบมันขึ้นไหม อืมเตรียมแต่ถาซิมเด้นี่ คักหลาย
เดี๋ยวรอสักครู่
นี่ครับสุก
ผักกระแยง
เอาซิมแล้วบ่นี่คือใส่ผักกะแยงนะ
โอ้ยบ่สิ่งก็แซ่บ
เอาแซ่บก็แซ่บ ครับ อืม
เสพน้ำหิวมาจากหนอก
แกงจิป่ม
อุ้ย
บ้านเพิ่นมีครับบ้านเฮาบ่มีมาผีมีจิลมให้ขูด
จ้ะ
แต่อยู่บ้านนี่โอ้ยหายากครับของช่วงอยากต้องซื้อกิน อืมอยากต้องซื้อกินที่สุด ว่ามันดับเบิดล่ะ
แซ่บ
อืม นะแซ่บครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนเฮ็ดคลิป เฮ้ยจิตตัวจิลมตัวเป่งๆ
อร่อย
ทั้งนั้น เฮ็ดใส่ปลาครับ เพิ่นเรียกใส่ปลา เนาะ ใส่ปลานิลเพิ่นสิอู เบิ่ง เน็ตบ่ค่อยดีเลยครับพี่น้องเฮ็ดคลิปยาวก็บ่ได้ช่วงนี้เพราะมันอยู่บ้านครับ เดี๋ยวจะพ้อกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วลาแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ